สวัสดีครับเพื่อนๆ FAHMAI AMULET มีความภูมิใจที่จะเสนอมารีวิวนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ อันนี้เป็นสมเด็จวัดกัลยานะครับ เจ้าคุณสุนทรนะครับ ได้เป็นผู้สร้างนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับ หูบายศรีนะครับ แขนโก่งๆนะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆหลวงปู่ภูนะครับ เพราะว่าเจ้าคุณสุนทรนี่ท่านมีความสนิทสนมนะครับ จากองค์สมเด็จหลวงปู่ภูวัดอินทร์นะครับ เนื้อหาก็จะเป็นเนื้อผงที่หลวงปู่ภูได้มา ให้ท่านได้สร้างพระสมเด็จนะครับ เพราะว่าเจ้าคุณสุนทรท่าน มีความสนิทสนมนะครับ พระสมเด็จวัดกัลยาไม่ใช่ว่าจะหาง่ายๆนะครับ อันนี้นะฮะ พิมพ์ลักษณะเป็นพิมพ์คล้ายๆหลวงปู่ภูพิมพ์โบราณเนี่ยฮะ นะครับ จะเห็น ร่องรอยนะครับ ความเก่านะครับ รอยแยกของเส้นซุ้มนะครับ หรือแม้แต่รอย พื้นผิวนะครับก็จะเห็นความแห้งนะครับ ก็จะเห็นความแห้งของจะมีคราบ แป้งผิวบางๆอยู่นะครับ ก็อายุการสร้างมาก็ร่วม100 ปีแล้วนะฮะ นะครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมครับ เนี่ยความเก่านี่จะมีการแตะตรงเส้นตุ้มนิดนึงนะครับ บ่งบอกถึงอายุการสร้างนะครับ ก็หาชมยากนะครับ ถ้าไม่ชมเว็บของผมนะครับ ก็ เว็บอื่นก็หาชมได้ยากมากนะครับ ได้ศึกษาได้ยากมากนะครับ พื้นด้านหลังก็ จะไม่เรียบนะครับ ก็จะเห็นมีคราบแป้งรอย ผิวปูนนะครับ รอยเนื้อผงนะครับ ปูดขึ้นมานะครับ อันนี้พิมพ์เส้นฐานคู่นะครับเพื่อนๆได้ชมได้ศึกษากันไปนะครับ ก็จะมีมิตินะครับ ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับ พระสมเด็จวัดกัลยานะครับ เจ้าคุณสุนทรท่าน เป็นพระเกจินะครับในยุคเก่านะครับได้เป็นผู้สร้างนะครับสมเด็จนะครับ แล้วท่านก็ได้ สร้างระฆังหล่อ ใบใหญ่นะครับ ประจำอยู่ที่วัดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ